เดี๋ยวมันจะผ่านไป ไม่ว่าอะไรที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ขอให้จำไว้คำหนึ่ง เดี๋ยวมันจะผ่านไป ทุกอย่างในชีวิตไม่ได้หยุดอยู่กับที่ ทั้งความสุข ความทุกข์ ความเหนื่อยล้า มันก็แค่ช่วงหนึ่งของเวลาเท่านั้น วันที่มันยากอาจเหมือนยาวนาน แต่สักวันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วจะรู้ว่าคุณเก่งมากที่ไม่ยอมแพ้ตอนนั้น บางคนกำลังสู้กับหนี้ บางคนทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะพัก บางคนต้องยิ้มทั้งที่ในใจแทบไม่เหลือแรง แต่เชื่อเถอะครับ ไม่มีความทุกข์ใดอยู่กับเราตลอดไป เหมือนฝนที่ตกหนัก สุดท้ายก็หยุด เหมือนฟ้าที่มืด ไม่นานก็สว่างอีกครั้ง ชีวิตก็แบบนั้นแหละครับ มันหมุนไปเรื่อยๆ และทุกสิ่งก็จะผ่านไปเช่นกัน อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าหยุดเดิน แม้เส้นทางที่คุณเดินจะเต็มไปด้วยฝุ่น แต่มันก็ยังนำคุณไปข้างหน้าได้